Hi Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดแกมก็จะไม่ได้มาในทีมของอนิเมะอะไรแต่อย่างใดนะแอดแกมได้กลับมาแล้วนะผมกับเกม Overwatch นั่นเองนะครับผมที่แอดแกมเคย cast ไปเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองนะครับผมในหัวข้อของคลิปนี้นะผมแอดแกมก็จะมารีวิวสกินของตัวละครต่างๆ ในเกมนี้ที่มันมีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate และก็มีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยแอดแกมก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เพิ่งมาเคยเล่นภาค สอง นี้นะผมสกินอีเวนต์ต่างๆเนี่ยที่คุณเห็นใน Hero Gallery เนี่ยในตอนนี้ภาค สอง มันหาไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมจะมีวิธีหาเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือต้องรอร้านค้าใน shop นะผมหมุนเวียนกลับมาขายนั่นเองนะครับผมซึ่งจะอยู่ที่บรรทัดล่างสุดนั่นเองนะครับผมที่จะรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมในส่วนของข้างบนเนี่ยครับผมมันจะรีทุกๆ เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะผมซึ่งช่วงนี้ก็มีอีเวนต์ Halloween Terror สองพันยี่สิบสอง เป็นอีเวนต์แรกประจำภาค สอง นั่นเองนะครับผมโดยที่ช่วงนี้ร้านค้าก็จะเอาสกินฮาโลวีนต่างๆ มาขายเป็น bundle หรือว่าขายเป็นสกินเดี่ยวนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจตัวไหนก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับโอเคครับเราก็กลับกันมาในส่วนของรีวิวสกินอีเวนต์ต่างๆที่เปลี่ยนเสียงพูด Ultimate กับมีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับตัวละครแรกนะผม D.Va ของพวกเรานั่นเองนะผม D.Va นะผมเท่าที่แอดมีก็จะมีอยู่สองสกินนะผมที่มีเอฟเฟกต์พิเศษอันนี้นะครับผมแต่ว่าตัวละคร D.Va จะไม่มีสกินไหนเลยที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นั่นเองนะครับผมโดยสกินแรกก็คือ Officer D.Va นั่นเองนะครับผมส่วนสกินที่สองนะผมเป็นสกินใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะผมในภาค สอง นี้ใน Battle Pass นี่นะครับผมนั่นคือสกิน อี ดี เอ็ม นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Officer D.Va นะครับผมในภาคแรกเคยแจกตอนอีเวนท์ที่ไปเล่นเกม Hero of the Storm ครบ ห้า ครั้งนั่นเองนะครับผมโอเคครับผม
Time to save the world?
ในส่วนของเอฟเฟกต์พิเศษที่เพิ่มเข้ามาในสกิน
Game on!
D.Va ตัวนี้นะครับผมนั่นคือเสียงวีวอวีวอเวลาที่เราใช้สกิล Left Shift บินนั่นเองนะครับผมมาลองฟังกันเลยครับ
Mobilizing!
อ่าต่อไปนะผมสกิน อี ดี เอ็ม นะครับผมอ่ะ
Time to save the world?
ก็จะมีเสียงตอนใช้สกิล
Game on!
Left Shift เช่นกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเสียงเพลง อี ดี เอ็ม นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคในส่วนเอฟเฟกต์พิเศษต่อไปนะผมนั่นคือการใช้ Ultimate ของ D.Va อี ดี เอ็ม นั่นเองนะครับผมโดยการใช้ Ultimate ตัวนี้ในช่วงที่หุ่นของ D.Va กำลังจะระเบิดนะครับผมมันจะมีเสียงเพลง อี ดี เอ็ม ออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมมาลองใช้กันเลย
Nerf this!
นี่ อย่างเท่ครับคุณผู้ดูทุกคนนะ ถัดมานะผมสำหรับสกิน Doomfist นะผมจะยังไม่มีสกินไหนนะครับผมที่มีการเปลี่ยน ulti เสียงพูดนะครับผมในส่วนตัวละครถัดไปนะผม Junker Queen นะผมก็ยังไม่มีสกินไหนที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะผมแอดก็มองว่านางเพิ่งเป็นตัวละครใหม่เพิ่งมาเนาะอันนี้ก็เพิ่งมีสกินอีเวนต์ตัวแรกของนางก็คือสกินอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนถัดไปของสกิน Orisa นะผมก็ยังไม่มีสกินไหนที่มีเสียงพูด Ultimate แบบพิเศษเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าในการ rework ของนางเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนชื่อ ulti ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้คุณผู้ดูก็ลองไปเทียบเอาจากภาคแรกกับภาคสองว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมต่อมานะผมในส่วนของ Reinhardt นะผมจะมีสกินเดียวนะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนี่นะครับผมนั่นก็คือ Gideon Heart นั่นเองนะครับผมเป็นสกินประจำอีเวนต์ซัมเมอร์นั่นเองนะครับผมโอเค โดยอาวุธที่ Gideon Heart ถืออยู่นั่นก็คือถ้วยแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมโดยที่เวลาหวดนะผมจะมีเสียงแก๊งแก๊งออกมานะผมเนี่ย เนี่ยครับ อ่ะคุณผู้ดูสังเกตว่าอาจจะได้ยินเสียงมันอาจจะเบาไปหน่อยนะครับเนี่ย แกงแกงนะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วในส่วนของ Ultimate นะครับผมจากคำว่า Hammer Down นะผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Touchdown นั่นเองนะครับผมลองฟังกันครับ อ่านะครับผม แต่ว่าหลายๆคนก็คงจะได้ยินเป็น Earth Down นะผมซึ่งตอนแรกแอดก็ได้ยินเป็น Earth Down กัน ถ้าไม่เปิด Subtitle นี่ไม่รู้เลยนะครับผม โอเค และในส่วนถัดมาของ Roadhog นะผมก็ยังไม่มีสกินไหนนะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะครับผมต่อไปในส่วนของ Sigma นะผมก็ไม่มีเช่นกันนะครับผม ในส่วนของ Winston นะผมก็ไม่มีเช่นกันนะครับผมในส่วนของ Wrecking Ball นะผมก็ไม่มีเช่นกันนะครับผมตัวสุดท้ายของแท้งนะผม Zarya นะผมก็ไม่มีเช่นกันนะครับผมแต่อาจจะมีบางสกินนะผมที่มีเสียงพูดใหม่ๆ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษบางตัวนะผมโอเคเราจบกันไปแล้วกับฮีโร่สายแท้งนะผมที่มีสกินเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะผมต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของ support กันก่อนนะผมมากันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับนั่นคือแอนนานั่นเองนะผมแอนนานะผมจะมีสกินที่เปลี่ยนเสียงพูดต่างๆอยู่ครับผมแต่ว่าไม่มีสกินเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะครับผมอย่างเช่นสกินที่แอดมีนั่นคือ Corsair หรือว่าสกินโจรสลัดนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์พิเศษตอนที่เรากด Hello นะครับผมมันจะ
Ahoy, matey.
นี่ครับ Ahoy matey นะครับผมเวลาตอนทักทายนี่นะครับผมโอเค และในส่วนของตัวละครถัดไปนะผมนั่นคือ Baptiste นั่นเองนะครับผม Baptiste นะผมจะไม่มีสกินที่เปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่มีสกินที่มีเอฟเฟกต์พิเศษอยู่สกินหนึ่งนะครับผมนั่นคือ Funky นั่นเองนะครับผมสกิน Funky นะผมจะมีเอฟเฟกต์พิเศษสำหรับโดรน Immortality Field นะครับผมในตอนที่เราปล่อยออกไปนะครับผมมันจะกลายเป็นโดรนดิสโก้นี่นะครับผมมาดู
Get into the field.
นี่ครับผมเป็นโดรนดิสโก้ แล้วก็มีแสงไฟสปอตไลท์อยู่นั่นเองนะครับผม อ่า โอเค และในส่วนของตัวละครถัดไป Brigitte นะครับผม Brigitte จะยังไม่มีสกินไหนที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่อย่างใดนะครับผม และได้ต่อไปครับผมในส่วนของตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมน้องคิริโกะนี่นะครับผมน้องคิริโกะนะผมจะยังไม่มีสกินไหนเช่นกันนะผมแอบเสียดายมากนะครับผมกับสกินล่าสุดที่เป็นสกินแม่มดนะครับผมมันควรจะเปลี่ยนจากหมาป่าจิ้งจอกเป็น Black Cat สักหน่อยนะครับผมแต่ในโหมดใหม่ของ Junkenstein ของ Sombra นะครับผมนางจะมีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate อยู่ครับเป็นคำว่า Enter the Spirit World นั่นเองนะครับผม โอเค ถัดมาในส่วนของสกิน Lucio นะครับผม สกินของ Lucio นะผมจะไม่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะผม แต่จะมีสกินหนึ่งครับผมที่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะผมนั่นคือสกิน Jazzy นั่นเองนะครับผม สกิน Jazzy นะครับผมจะมีการเปลี่ยนเสียงเพลงตอนที่ Lucio เปิดเพลงนั่นเองนะครับผมเป็นเพลงแนวแจ๊สนั่นเองนะครับผมลองฟังกันได้ครับ นี่ครับผม
We're here to be heard.
อันนี้คือเพลงของตอนที่ Lucio boost นั่นเองนะครับผม boost ความเร็วนั่นเองนะครับผมต่อไปในส่วนของเพลง heal นะครับผม
I feel this in my bones.
นี่นะครับผมก็จะเป็นเพลงแนวแจ๊สแจ๊สนี่นะครับผม อ่า
Hey, B flat.
ต่อไปนะครับผมในส่วนของตัวละคร Mercy หรือเรียกว่าเป็นตัวละครลูกรักของ Blizzard เลยดีกว่าไหม เพราะว่าสกินเอฟเฟกต์พิเศษกับเสียงพูดนี่มีเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับผม มาดูที่สกินแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นคือสกิน Devil นะครับผมหรือว่าสกินอีมนะครับผมเหมือนกันนะครับผมสกินนี้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะครับ
Don't worry, I'll be right.
ผม โดยที่เสียงพูด Ultimate นางนะครับผมจะมีการเพิ่มคำว่า for the price เพิ่มขึ้นมาด้วยจากคำว่า Heroes Never Die นี่นะผมเราแบบ
Heroes never die. For a price.
นี่นะครับผม
Now who's taking target?
และในส่วนของสกินถัดมานะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะผมนั่นคือ Valkyrie นั่นเองนะครับผม Valkyrie นะครับผมก็จะมีขายใน Hero Gallery ตามปกติไม่ใช่สกินอีเวนต์แต่อย่างใดนะครับผม
Don't worry.
สำหรับสกิน Valkyrie นะผมจะมีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate เป็น Till Valhalla นี่นะครับผมลองดู
Till Valhalla.
อ่า
Right by you.
โอเคครับ และในส่วนของสกินถัดไปที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะผมนั่นคือสกิน Witch หรือว่าแม่มดนั่นเองนะผมก็คือสกินประจำฮาโลวีนนั่นแหละครับที่แอดใช้ประจำ นั่นเองนะครับผม
Don't worry, I'll be
ในส่วนของสกิน Witch Mercy นะครับผม Ultimate จะเปลี่ยนเป็น My Servants Never Die นั่นเองนะครับผม
My servants never die.
อ่า จริงๆนะครับในส่วนของสกิน Mercy จะยังมีอีกสองสกินนะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนี่นะครับผมนั่นก็คือสกิน Wing Victory นะครับผมในของอีเวนต์ Summer แต่แกไม่มีนะครับผมและสกิน Pink Mercy นะครับผมที่ได้มาจากการซื้อในช่วงภาคแรกนั่นเองนะผมไม่มีการกลับมาขายแล้วนั่นเองนะผมสกิน Pink Mercy กลายเป็นของ rare ไปแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนของตัวละครถัดไปนะผม Moira นะผมไม่มีสกินไหนที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่อย่างใดนะครับผมและมาดูตัวละครสุดท้ายประจำ Hero Support นะผม Zenyatta นี่นะครับผม Zenyatta จะมี สอง สกินนะครับผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด ultimate นะครับผมแต่แอดแกมมีแค่สกินเดียวนะครับผมสกินแรกเลยนั่นคือ Nutcracker หรือว่าสกินของอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับผม ในส่วนของสกิน Zenyatta Nutcracker นะครับผมจะมีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate เป็น Experience Festivity นี่นะครับผมจาก Experience Tranquility นั่นเองนะครับผมลองฟังกัน
Experience festivity.
อ่า และในส่วนของอีกสกินหนึ่งนะผมนั่นคือสกิน Cultist นะผมของอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะผมแต่ว่าไอเกมไม่มีนะผมตัวเสียง ulti นั้นจะเปลี่ยนเป็นคำว่า pass into the unknown นั่นเองนะผมส่วนของฝั่งเราที่จะได้ยินนะผมนั่นคือ experience nothingness นั่นเองนะครับผมโอเคครับเราก็จบกันไปกับ Hero Support แล้วนั่นเองนะครับผมต่อมามาดูในส่วนของ Hero Damage กันดีกว่าครับเริ่มกันที่ Ashe นะผมก็ไม่มีสกินไหนที่มีการเปลี่ยนเสียงพูดนะผมแต่ว่าสกินทองของนางแต่ละอีเวนต์เนี่ยจะมีการเปลี่ยน scope ของปืนอยู่นะครับผมอย่างเช่นสกินหมูน้อยหมวกแดงของ Ashe ที่มีนะครับผม จะมีการเปลี่ยน scope เนี่ยครับผมเป็น scope แหลมๆแบบนี้นะผมสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะครับ โอเค และในส่วนของ Bastion นะผม Bastion ก็เพิ่ง rework มา Ultimate ก็เลยเปลี่ยนเสียงพูดเนาะเป็นปูปูปูปี้ปูเนาะโอเค ในส่วนของเอฟเฟกต์พิเศษนะผมจะมีอยู่สกินหนึ่งนะผม นั่นคือสกินเลโก้หรือว่า Brick นั่นเองนะครับผม อันนี้จะได้มาจากการทำ challenge ในช่วงอีเวนต์ภาคแรกนั่นเองนะครับผม ก็จะมีการเปลี่ยนเสียงยิงปืนนั่นเองนะครับผมเสียงกระสุนที่ออกไปก็จะแบบ น่ารักน่ารักแบบนี้ นะครับผมสังเกตเห็นว่ามีสะเก็ดไฟที่เป็นเลโก้นะครับผม อ่ะในส่วนของการแปลงร่างเป็นป้อมปืนนะครับผม นี่ อ่ะนะครับผมเอฟเฟกต์พิเศษของ Lego Bastion นี่นะครับผมในส่วนของตัวละครถัดไปนะผม McCree หรือ Cassidy นะครับผมจะมีอยู่ สอง สกินนะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะครับผมจริงๆมันมีแค่สกินเดียวมากกว่านะครับผมเพราะว่าอีกสกินหนึ่งมันก็ It's High Noon เหมือนกันแต่แค่เสียงสูงขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของสกินที่มันเป็น High Noon แบบเสียงสูงๆนะผมนั่นคือสกิน Van Helsing นะครับผมของฮาโลวีนแต่ว่าแอดแกมไม่มีนะครับผมในส่วนของสกินนี้ที่แอดแกมมีนะผมนั่นคือ Lifeguard ของอีเวนต์ Summer นั่นเองนะครับผมในส่วนของเสียงพูด Ultimate ของสกิน Lifeguard McCree นะครับผมมันจะพูดว่า It's high tide นะครับผมพร้อมกับมีลูกบอลชายหาดเด้งขึ้นมาด้วยนี่ครับผมลองดูนะครับ
It's high tide.
อ่าเห็นลูกบอลชายหาดตรงนี้ป่ะ
Draw.
อ่า
Someone call the ambulance.
โอเค และในส่วนของตัวละครถัดไปนะครับผมตัวละครที่มีเสียงพูด ulti ทุกตัวนะครับผมนั่นก็คือ Echo นี่นะครับผมก็ยังไม่มีสกินไหนที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะครับผมโอเคครับและในส่วนของสกินเกนจินะครับผมก็จะมีอยู่หลายสกินเยอะกว่าชาวบ้านเขาเหมือนกันนั่นเองนะครับผมมาดูกันที่สกินแรกกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือสกิน โอนิเกนจินั่นเองนะครับผม เป็นสกินที่ได้จากการเล่น Hero of the Storm เหมือน Officer D.Va เลยนะครับผม ในส่วนเสียงพูด Ultimate ของโอนิเกนจินะครับผม ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นโอนิโวเคคูเร่นั่นเองนะครับผม จากริวจินนั่นเองนะครับผม เพราะว่าริวจินแปลว่ามังกรเนาะ โอนิก็แปลว่ายักษ์นะครับผม
鬼の剣をくれ。いざ風の道を行かん。
และในส่วนของสกินถัดไปนะครับผมที่มีการเปลี่ยนชื่อ Ultimate นะครับผมนั่นก็คือไบฮูนั่นเองนะครับผมเป็นสกินประจำอีเวนต์ตรุษจีนนั่นเองนะครับผม ในส่วนของเสียงพูด Ultimate ของสกินไบฮูเกนจินะครับผมนั่นก็คือ Black Kuno Kekure นั่นเองนะครับผมลองฟังกัน อ่าเป็นสกินเสือขาวนี่เองนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นฝั่งเพื่อนเรามันจะได้ยินเป็นคำว่า The White Tiger Becomes Me นั่นเองนะครับผม ในส่วนของสกินโอนี้ก็เช่นกันนะครับผมลืมพูดไปเป็น The Demons Become Me นั่นเองนะครับผมและในส่วนของสกินสุดท้ายนะผมเป็นสกินใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน Battle Pass ภาค สอง และเป็นสกินตัวแรกนะผมที่เป็นระดับเหนือตำนานด้วยนั่นเองนะผมหรือว่า Mythic นั่นเองนะผมนั่นก็คือสกิน Cyber Demon Genji นั่นเองนะครับผมสามารถ customize สกินได้ด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Cyber Demon Genji นะครับผมเสียงพูดก็ยังเป็นเสียงเดิมนะครับผม แต่แค่เปลี่ยนเสียง ให้มันดูแบบ เท่ขึ้นนะผม แล้วก็เอฟเฟกต์เวลาฟาดก็เหมือนกันนะครับผม อ่า โอเคเรามาดูของตัวละครถัดไปนะผมฮันโซนี่นะผม ฮันโซจะมีอยู่สกินเดียวนะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด ulti นั่นคือสกินหมาป่านะผมซึ่งสกินหมาป่านะผมก็จะมีแบบต่างๆด้วยครับผมอย่างเช่นมีโอคามิหมาป่าสีขาวนะผมแล้วก็มียังวูฟที่มีขายใน Hero Gallery นั่นเองนะผมส่วนสุดท้ายนะผมเป็นสกินย้อมแมวจาก Event Anniversary ของภาคแรกนะผม Dark Wolf หรือว่าหมาป่าทมิฬนั่นแหละครับ ในส่วนของเสียงพูดของสกินหมาป่าฮันโซนะผมมันจะเปลี่ยนจากคำว่ามังกรเป็นหมาป่านี่นะผมลองฟังครับ
狼よ、我が敵を食らえ。
อ่า โอคามิอเทคิโวทูเร่นี่นะครับผม
I will do what I must.
ต่อไปนะผมในส่วนของสกิน Junkrat นะผมจะมีอยู่สกินเดียวที่เปลี่ยนเสียงพูด ultimate นะผมนั่นคือสกินด็อกเตอร์จังเกนสไตล์นะผมหรือว่าสกินประจำอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ก็มีขายใน shop ด้วยนี่นะผมใครสนใจก็ไปจับจองได้นะผมในส่วนของ Ultimate ด็อกเตอร์จังเกนสไตล์ Junkrat นะผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นคำว่า get ready for a shock นี่นะครับผมจากคำว่า Fire in the hole นี่นะครับผม ในส่วนของฝั่งเรานะผมจะได้ยินเป็นคำว่า lady and gentlemen this is my latest creation นั่นเองนะครับผม มาเราลองมาฟังกันเลยครับ
Get ready for a shock.
นี่
Caught beneath the wheel of progress.
โอเคครับ และในส่วนของตัวละครถัดไปนะผมเหมยนั่นเองนะครับผมเหมยจะไม่มีสกินไหนที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่จะมีอยู่สกินหนึ่งนะผมที่มีเอฟเฟกต์พิเศษนั่นเองนะครับผมนั่นคือสกินคริสต์มาสนะผมเหมยรี่นั่นเองนะครับผมในตอนเราที่เราใช้สกิล Left Shift ที่แช่แข็งตัวเองนะผม มันจะมีเอฟเฟกต์เป็น snowball นี่นะผมนะผม นี่ครับ อ่า ต่อไปในส่วนของ Pharah นะครับผมจะยังไม่มีสกินไหนนะผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่อย่างใดนะครับผมต่อไปในส่วนของ Reaper นะผมก็ยังไม่มีเช่นกันนะครับผม ในส่วนของ Sojourn นะผมก็ยังไม่มีเช่นกันนะผมเป็นตัวละครใหม่ประจำภาค สอง ด้วยนี่นะครับผมต่อมานะผม Soldier เจ็ดสิบหก นะครับผมจะมีอยู่ สอง สกินนะครับผมที่เปลี่ยนเสียงพูด ulti ที่จะได้ยินเฉพาะเพื่อนเรานะครับผมแต่ว่าของอีกฝั่งศัตรูเนี่ยจะยังได้ยินเป็น I got you in my sight เช่นเคยนะครับผมนั่นก็คือ Grill Master เจ็ดสิบหก นะครับผมแล้วก็อีกสกินหนึ่งก็คือ Alpine เจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับผมโดยที่สกินนี้นะครับผมฝั่งเพื่อนเราจะได้ยินเป็นคำว่า Tactical Goggle Activate นี่นะครับผมส่วน Grill Master นะครับผมจะได้ยินเป็นคำว่า Tactical Sunglasses Activate นะครับผมต่อไปในส่วนของ Sombra นะครับผม Sombra นะผมจะมีอยู่สกินหนึ่งที่เปลี่ยนเสียง Ultimate นะครับผมแต่เป็นสกินที่จะได้เฉพาะคนที่ไปงาน BlizzCon เท่านั้นนะผมนั่นคือสกิน Demon Hunter นั่นเองนะครับผมแต่ในส่วนของ แอดแกมที่มีสกินหนึ่งนะผมที่อยากจะมารีวิวให้ดูนะผมเป็นสกินเปลี่ยนเสียงพูดเวลาเราทักทายนะครับผมนั่นคือสกินของ Event Summer นั่นเองนะครับผม
Hey, dude.
มันจะมีคำว่า Hey dude นะผมแล้วก็ Aloha อีกคำหนึ่งนะครับ
Aloha.
อ่านะครับผมจะมีอยู่สองคำที่เปลี่ยนเสียงพูดทักทายนะครับผม ต่อไปในส่วนของ Symmetra นะครับผมจะยังไม่มีสกินไหนที่เปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่จะมีอยู่สกินหนึ่งนะครับผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูดเวลาวาง portal นะครับผมนั่นคือ Symmetra Dragon นั่นเอง ต่อไปในส่วนของ Torbjörn นะครับผม Torbjörn นะผมจะมีอยู่สกินหนึ่งนะครับผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด
I sense an absence of determination.
Ultimate นะครับผมนั่นก็คือ Santa Claus นั่นเองนะครับผมหรือว่าสกินประจำคริสต์มาสนั่นเองนะครับผม
What efficient defenses.
ในส่วนของเสียงพูด Ultimate ของสกิน Torbjorn คริสต์มาสนะครับผมมันจะพูดว่า Merry Molten Core เนี่ยครับผม อ่า
All according to design.
ต่อไปในส่วนของ Tracer นะผมจะยังไม่มีสกินไหนนะครับผมที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate แต่ว่านางเป็นตัวเดียวนะครับผมที่มีการพูดเสียง Ultimate ต่างกันมากที่สุดนะครับผมก็ลองไปฟังฟังกันได้นะครับผมแต่ว่าก็จะมีอยู่สกินหนึ่งนะครับผมนั่นคือสกิน Jingle ที่มีการเปลี่ยนเสียงพูดเวลาเรา spawn ตัวละครลงไปนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นว่า Cheers Love The Holidays are here นี่นะครับผมลองไปฟังกันได้ครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับผมนั่นคือ Widowmaker นี่นะครับผมจะมีอยู่สกินหนึ่งนะผมที่เปลี่ยนเสียงพูด Ultimate นะครับผมนั่นคือสกิน Huntress นั่นเองนะครับผมโดยตัวสกินนี้นะผมสามารถซื้อได้ใน Hero Gallery ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าในส่วนของ Ultimate ของสกิน Huntress Widow นะครับผมมันจะพูดว่า no one can hide from the Huntress นั่นเองนะครับผม
No one can hide from the Huntress.
อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรวมสกินที่มีการเปลี่ยนเสียงพูด Ultimate และเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆอันนี้นะครับผมถ้าแอดแกมขาดตกบกพร่องสกินไหนไปนะผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแอดแกมรีวิวเท่าที่แอดแกมมีนั่นเองนะครับผมและใครที่อยากมาเสริมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้นั่นเองนะครับผมและใครที่อยากชวนแอดแกมเล่นด้วยกันนะผมก็เดี๋ยวแอดแกมจะทิ้งชื่อ Battle dot net ไว้ใต้ description นี้นะครับผมและก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคุณทุกท่านนะผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง
Okay.
sub และสองไลค์สองแชร์สอง sub ให้แกมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้แกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้าทุกคน